ครับ สวัสดีครับ ก็เข้ามาฮอดในป่าแล้วนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก่อนสิหาเก็บเห็ดนะครับ ก็สำหรับผู้ที่มาเก็บเห็ดนะครับ ก็ซอยกันอนุรักษ์ป่าเนาะครับ ผืนป่านะครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็สิได้มีหม่องเก็บเห็ดต่อไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ก็คือถ้ามีผืนป่าก็สิซอยลดมลภาวะโลกร้อนนำนะครับ ตัวสำคัญอีกอย่างก็คือเป็นสถานที่ฟอกอากาศนะครับ เปลี่ยนอากาศเสียนะครับ ให้เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ ให้มนุษย์เฮาได้หายใจ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ซอยกันนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ซอยกันดูแลรักษาผืนป่าของเฮานะครับ โอ้ กำลังตุ่มๆ เด็ดเอานะครับ เด็ดขามาเลย เขาว่าเห็ดปวกสายน้ำออก บัดผมมาคือสิมาบ่ทันพ้อจักหมู่อยู่ หมู่หนึ่ง เห็ดเกลือพอแล้ว อุ้ย เห็ดระโงก พุ่น พุ่น พี้ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาเห็ดเกลือก่อน นี่ นี่ครับ เห็ดเกลือ มักแต่เห็ดหมู่นี้แหละครับ นี่ ล้างง่าย แกงก็หวาน จั่งไปขูดเอาอยู่เฮือนก็ได้ครับ โอ้ย นี่ไข่ก็มีต้น อุ้ย ไข่ ไข่ สอง โอ้ย คือมีสองหนึ่ง นี่ดอกใหญ่มัน โอ้ เกือบมาบ่ทันแล้วครับนี่ คือมันเฒ่าก่อนนะนี่ ไข่มัน อันนี้ระโงกขาว ไปบ้านครับ เดี๋ยวกะต่าลงวางไว้ใส่เนาะ กะต่านี่ พ้อเห็ด เดี๋ยวหากะต่า เอากะต่าไปใส่ก่อน พี้ อยู่พี้ ไปครับเพิ่น ระโงกเหลือง อยู่เป็นหม่องอีหลีตัวนั้น เห็ดหยังนี่ สองดอกแล้ว มีจักดอก คือบ่พ้อหมู่ใหญ่ๆ เนี่ย หมู่ดอกใหญ่ๆ นะครับ โอ้ แต่พ้อเขามาเก็บเขาได้หลายนะครับ เมื่อวานองค์หนึ่ง แต่บ่ได้ โอ้ย หักขาดซ้ำ ครับ เอาใส่บัด ตะไคร้มานี่นะครับ นี่ นี่ไง น่าสิพ้อหลายๆ กว่านี้เนาะ เห็ดเกลือนะครับ ระโงกขาวใหญ่ โอ้ย บานดอกนี้บานนี้ เอาไปโลดครับ โอ้ ฝนก็กำลังรินเนาะครับ ย่านฝนตกห้ำอีกแล้วเด้อบาดมื้อนี้ กำลังรินๆ ก่อนที่ฟ้าก็มืด ครับ พ้อเห็ดย้อนหลบฝนครับ ฝนรินว่างั้น ว่าสิหาหม่องหลบฝนนะครับ พ้อเห็ดพอดีครับ นี่ครับ เห็ดปวก เห็ดปวก ครับ ดึงเอาเลย อยากสิออกไปทางบ้านแน่หรอครับ เอา ส่ำนี้เขา โอ้ นี่ ดอกตูมก็มี ว้าย เดี๋ยว เสียมบ่ทางใดล่ะ หาเสียมก่อน ได้แล้ว เสียม ดอกส่ำนี้ก็ได้ก้นเอาเนาะ ครับ งามอยู่ มาทางพี้ทางหนึ่ง พี้ ทางพี้ก็มีครับ ตรงนี้กวนเอาคือเก่าแล้วครับ มันดึงบ่ขึ้น แต่งัดยังบ่ขึ้นอยู่ มันแน่นยัง เอ้า ได้ส่ำนี้ เอ้า มันแล้งแฮงบ่ครับ มันขานี่หน่อยหนึ่ง ไปครับ ไปต่อพุ้น เข้าไปทางในพุ้น นี่ครับ นึกว่ามันหมดแล้ว ยังบ่ทันหมดเด้อครับ มีเข้าไปทางในอยู่ มันเกิดห่างๆ เนาะ มันแล้งแฮง ฮอยเขายังผ่านแล้วเด้อครับ แต่ว่าแนมบ่เห็น เพราะว่ามันหก สิบ่าย 3 แล้วครับ จั่งได้มาเก็บ เอาส่ำนี้เขา เพิ่นครับ เลี้ยวไปทางไกลๆ เห็ดระโงก กำลังหาทางกลับรถนะครับ ขาออกขากลับ พ้ออีกแล้ว พุ้น เข้าไปทางในนำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกครับ หมู่นี่ห้าดอก เอ้ย หมุนเอาก่อนครับ เอาบ่ดอกในๆ ก่อน ลืมดอกนี่ นี่ครับ ไป ก็มาแน่อยู่ครับมื้อนี้ ได้แน่อยู่ดอกครับมื้อนี้ ได้ขอนตา โอ้ มื้อนี้พ้อเห็ดระโงกหลายอยู่เลยครับ นี่เห็ดระโงกเหลืองน้อย สามดอก พุ้นอยู่ทางโน้นก็มี นั่นแหละระโงกขาว เอ้า สามดอกคือกัน ครับ เอาดอกใหญ่ๆ ก่อนละบาดนี้ เอา ตั้งกล้องไว้พี้ละ เจ็บ ระโงกขาว ครับ สามดอก ครับ ระโงกเหลือง เดี๋ยวพุ้น ระโงกเหลืองอยู่ทางพุ้น อยู่ต่ำๆ นี่ครับ มื้อนี้มีแต่ดอกส่ำนี้หลายครับ ระโงกเหลืองดอกส่ำนี้หลายครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ เห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดปวกบานแน่เนาะครับ เห็ดแดง เห็ดไข่เนาะครับ อยู่ในตาก็เหลืออยู่ครับ